โอเคก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันเนาะ ใน EP ที่ 11 วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 เนาะก่อนวาเลนไทน์นะครับ โอเค ก็ห่างหายไปนานนะครับพอดีไม่ค่อย ได้เข้ามาเล่นไม่ค่อยได้อัดคลิป stream แต่ว่าแค่เข้ามาเล่นนะครับ ก็พอดีเห็นมีคนมาคอมเมนต์เนาะว่า เวล70 CP ยังอยู่แค่ 300,000 เลยควรจะต้องทำอย่างไรโอเค ก็เดี๋ยวจะมาไล่เรียงให้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ เหมือนเดิมนะฮะเข้ามาก็ดูที่ ตลาดมืดนะครับ ซื้อเลยนะ2 ล้าน อันนี้ เอมเมล โอเค แล้วก็อเมทิสนะฮะ อุ้ยลืมเล่นอุกกาบาตไอ้นี้นะฮะโอ้มาเป็นอุกกาบาตวันจันทร์ละ เฟลเลยนะลืมเล่นอุกกาบาตโจมตีกายภาพนะหาของ โอเค เหลือ 3,000 เพชรเนาะ ก็รับเลยก็ได้ครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับเข้ามาปุ๊บรับเสร็จปุ๊บ เดี๋ยว จะแนะนำไปทีละอย่างเนาะ เดี๋ยวขอไปเพิ่ม CP ให้กับตัวเองก่อนเนาะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่า นั่นไงว่าละจะต้อง เข้าไปที่ตัวนี้เพื่อให้โหลดหน้ากิจกรรมนะครับ เป็นกิจกรรมเช็คอินนะครับ โอ้หมุนนานไปหน่อยนะ โอเคก็ล็อกอินเลยฮะเรียบร้อยแล้วก็แลกเหรียญตาเมามา เรียบร้อยนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยฮะ <coughs> ก็เดี๋ยวจะมาเพิ่ม CP ก่อนเนาะก่อนอื่นเลย ก็ มีอาวุธรออยู่แล้วนะครับ เดี๋ยว รับก่อนนะครับ แล้วก็มา ตั้งค่าอันนี้คือกดสุ่มครั้งเดียวนะฮะวัดใจเลย อันไหนวะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไว้ที่หลังนะรองเท้านะครับ ก็นี่นะ ตั้งค่าใหม่เลยนะ ขอพลังโจมตีสีแดงนะ จะได้ไหม โอเค ถือว่ารองเท้านะ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปที่เราจะตั้งค่าก็คือตัว ถุงมือนะครับ ถามว่าทำไม เพราะว่า ตัวอัตรา critical นะครับ มันยังน้อยอยู่นะฮะ ยังไม่เป็นสีส้ม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้คือเราจะเก็บ เราจะเอาพลังโจมตีนี้ไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เราจะเก็บไว้นะฮะ จนกว่าเราจะดองเหรียญเหมาเนี่ยนะครับ พูดผิดเราจะดอง เหรียญนี้นะ นี่ฮะ เหรียญรูปตัว M นี่นะ ดองจนกว่าเราจะได้เยอะแล้วเรามาหาทีเดียวนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมา เพิ่ม CP กันต่อเลยนะครับ ก็เข้าที่ภาษาเนาะ อันนี้คือเมื่อวานผมหาของมาไว้อยู่แล้วนะ โอเค ก็ อันนี้ผมทำเป็นอาวุธเทพบวกมาแล้ว ก็ เอาเลยนะครับ ก็เป็นเทพบวก แล้วก็เพิ่มระดับไอเทมเทพ แล้วก็เข้าไปที่อาวุธนะครับ แล้วกดเลยนะ ใช้ 71 ล้านกับ 7,650 ลาพีสนะครับ ไป เพิ่มมา 60,000 นะ ลาพีสเหลือ 900 เอง <laughs> โอ้ใช้ทั้ง 8,000 โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ สิ่งที่บอกก็คือนี่นะ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ น่าจะประมาณ 10,000 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะเหมือน จำได้ว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยคือมัน 514 ตอนนี้มัน 529 ก็ประมาณ 15,000 เนาะ มาเริ่มกันเลยนะครับว่า เล่นยังไงให้เวล 70 แล้ว CP ถึงล้าน ก่อนอื่นเลยคุณต้องมาไล่หาออฟอาวุธพวกนี้นะฮะ คุณสังเกตไหมครับว่าออฟอาวุธผมเนี่ย ผมจะใช้เนี่ยพลังโจมตี critical ทุกอันนะครับ นี่ฮะ มันจะเป็นแล้วคุณสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะว่าพลังโจมตีเนี่ยมันจะแดง ผมจะหยุดไว้แค่พลังโจมตีสีแดง พลัง อัตรา critical สีส้มนะฮะ ก็คือแบบนี้นะครับ เพราะว่า คือพลังโจมตีเนี่ยมันจะเพิ่มให้คุณในการเคลียร์อัตรา critical มันก็คือ อัตราโอกาสที่ทำให้เกิด critical ครับ โอเค ส่วนอันนี้ถ้าคุณอยากให้มันมีพลังเยอะๆ เซตนี้นะฮะ คุณต้องเปลี่ยนพลังป้องกันนะครับ ให้เป็นความเสียหายลดลง เซตแหวน เซตสร้อย เซต เขาเรียกอะไรครับ <coughs> จี้ต่างหู แล้วก็แหวนนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนออฟ ให้มันเป็น ความเสียหายลดลงกับความเสียหายเพิ่มเติม CP คุณถึงจะเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ โอเค แล้วก็2นะครับ เรื่องที่2คือการหาของเนาะ ก็ หาของ หาจากอาวุธมาก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้ามีอย่างไหนได้อย่างไหนก่อนก็ใส่อย่างนั้นนะ แต่ถ้ายังไม่ได้คือแนะนำอาวุธมาเป็นอย่างแรกนะครับ ตามด้วย หัว เกาะ นะครับ แล้วก็กางเกง แล้วก็รองเท้านะครับ แล้วก็มาถุงมือ คือหาอย่างไหนก็ได้ครับ พยายามเปลี่ยนเป็นเซตเทพให้หมดก่อน แล้วก็ตีบวก แนะนำสำหรับผู้ที่เล่นใหม่เนาะ ให้ตีบวก พวกที่ไม่ใช่อาวุธนะครับ ค้างไว้ที่ 20 ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ ไม่ต้องมา เปลืองตังในการเดี๋ยวเราสามารถเอาตังเนี่ยไปลงในการ ตีบวกอาวุธได้ เพราะว่าอะไร การตีบวกอาวุธเนี่ยครับ นี่นะ ตีที่ 20 คุณจะบวก Attack 4,000 โจมตีกายภาพอีก 129 หากอาวุธคุณเป็นเซตเทพบวกนะครับ ก็นั่นแหละครับ อย่างของผมตอนนี้คือทั้งเซตใส่ 25 มีอาวุธอันเดียว 28 ก็คือบวกแอดไป 8,000 ผมกะจะตีอาวุธให้ 30 ก่อนเนาะ เราก็เดี๋ยวจะมาไล่ทยอยส่วนเกาะพวกนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะตีไหม นะครับ ก็อย่างที่บอกคาไว้ที่ 20 แล้วก็มาหนักอาวุธให้ได้ 25 พอ 25 แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นระดับเทพบวกให้หมดนะครับ ไล่ทำทีละอันนะครับ เหมือนผมตอนนี้ไล่ทำทีละอันนะครับ แล้วก็ พยายามฝังรูน ถ้าเป็นไปได้นะครับ ฝังอัญมณีเนี่ย กดหาจนกว่าจะเจอรูบิกก็คืออัญมณีสีแดงตัวนี้นะฮะ <coughs> ruby นี่นะ พยายามหาให้ได้สีแดงทุกอัน มันจะทำให้คุณตีแรง CP คุณเพิ่มขึ้นมาเยอะ แล้วก็ง่ายต่อการเคลียร์ stage แต่ข้อเสียคือคุณจะบางมากนะครับ เพราะคุณไม่มีตัวเซตพลังป้องกันเลย อย่างของผมเนี่ย ผมเล่นสายโจม อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ <coughs> ตัว พลังป้องกันเห็นไหมครับ แค่190,000นะครับ HP ก็ 1,800,000 ตัวนี้เป็น ถือว่าน้อยนะ โอเค แล้วก็ หลังจากได้อาวุธได้อะไรมาครบแล้วนะ ทยอยตีอะไรเรียบร้อยก็ ฟาร์มครับ พยายามหาตัวใหญ่มาฟาร์ม ฟาร์มในที่นี้คืออะไร ฟาร์มอุกกาบาตนะ ก่อนอื่นเลยฟาร์มอุกกาบาต แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมนี้นะครับ ผมจะกดให้คุณดูนะ พยายามหาออฟอุกกาบาตที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ พลังโจมตีที่มันขึ้นเป็นตัวเลขเนี่ย ถ้าไม่ใช่อุกกาบาตหลักเนี่ย ก็คือพยายามใช้อย่างอื่นเนาะ ใช้อย่างอื่น เรียกว่าใช้อย่างอื่น เพราะอย่างเช่น อย่างนี้นะ ดูอุกกาบาตป้องกันนะ พลังป้องกัน 12,000 นะครับ แล้วก็โจมตีกายเนี่ย 98.71% นะครับ พยายามหาออฟที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ อย่าไปหาออฟที่มันแบบว่า เป็นเซตป้องกันเนี่ยนะครับ อย่าง ตัวนี้ครับ อันนี้คือยังทำไม่เสร็จนะ ออฟ skill ยังเป็นอาชีพ rank อยู่เลย เนี่ยครับ พลังป้องกัน 913 ตอนนี้พลังโจมตีได้แหละ โจมตีกายภาพได้แหละ คุณต้องไปหาป้องกันเวทนะครับ หรือป้องกันกาย มาช่วยในส่วนของแทนที่พลังป้องกัน แล้วมันก็ จะทำให้คุณCP เพิ่มขึ้นเยอะด้วยนะครับ 1 2 <coughs> นอกจาก CP คุณเพิ่มมาเยอะเนี่ย มันจะทำให้ ตัวคุณอึดขึ้นนะฮะ อย่างที่บอกฮะ CP ไม่ได้กำหนดทุกอย่างนะครับ ค่าพลังทั้งหมด ของเรานะ จะอยู่ที่รูปเครื่องหมายบวกเนี่ย เหมือนเดิมนะ ผมจะพูดแบบเดิม ผมโจมตีกาย 1,100 ตีซะว่า 1,150 เนี่ย ถ้าผมไปเจอคนป้องกันกาย 2,000 หรือป้องกันกาย 1,700 เนี่ย ผมก็ไม่ตีนะครับ เพราะโอกาสตีก็ไม่เข้าอยู่แล้ว ถ้า ระดับเดียวกันหรือว่าสูสี เลเวล master สูสีอะไรอย่างเงี้ยครับ พยายามไปตีตัวที่อ่อนกว่าหรือคิดว่าเราไหวเนาะ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับอย่าไปดูว่า CP เยอะเราจะเก่งให้ไปดูสี่อันล่างเหมือนที่บอกในคลิปที่แล้วเนาะว่าโจมตีกายโจมตีเวท ป้องกันกายป้องกันเวทพวกเนี้ยจะสำคัญที่สุดนะครับ เพราะมันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ จาก damage เราแล้วก็เปอร์เซ็นต์จากความเสียหายที่เราได้รับเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดขาดเหลือข้องใจอะไรก็เดี๋ยวมาเจอกัน อีกทีตอน 11 โมงตอนวอลสกิลเนาะ โอเคครับ บ๊ายบาย